วันนี้จะมารีวิวกระเป๋าเดินทางนะครับ ของ American Tourister รุ่น LiteVlo Spinner ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับผม ดูจากด้านหน้าก่อนนะครับ ตรงนี้จะมีสเปคเขียนว่าน้ำหนัก สองจุดหนึ่ง กิโลกรัม Ultra Light Tech นะครับผม แล้วก็เป็นล้อคู่ มีความทนทาน แล้วก็มีประกัน สาม ปีครับผม อันนี้จะมาดูด้านนอกก่อนนะครับ ผมจะลองหมุนให้ดู หมุนลื่นครับผม นี่ ซื้อมาจากแอปส้ม ด้านหลังก็จะแพทเทิร์นคล้ายๆกับด้านหน้าครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวดึง ดึงตัวที่จับ โอเค นี่เป็นหูหิ้ว รุ่นนี้จะมีหู หูหิ้วแค่ด้านบนนะครับ ไม่มีด้านข้าง น่าจะตัดไปเพื่อเน้นความเบา เดี๋ยวมาดูด้านในกันดีกว่าครับ อึ๊บ อ่า อันนี้ตัวล็อกจะเป็นล็อกของ ที เอส เอ ด้วยครับผม แล้วก็มีตั้งรหัสได้นะ วิธีปลดล็อกก็ ก็ถ้าเกิดไม่ได้รหัสถูกต้องนะ ก็สไลด์ตรงนี้ไป อึ๊บ โอเค เรียบร้อย มันก็จะเด้งออกมา ตรงนี้ก็จะเป็นตัว ที่ไว้เกี่ยวล็อกตรงนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาต เปิดรีวิวสดๆนี่แหละ ซิปลื่นครับ แต่ว่าถือมือถือมือถือด้วยเลยอาจจะไม่ถนัด อึ๊บ โอเค อ่า ด้านใน ตัวที่ผมสั่งจะเป็นตัวสีดำนะครับผม ด้านในจะเป็นสีฟ้า สีอื่นไม่แน่ใจ จะเป็นที่ตัวสายล็อก เนาะ ตรงนี้ อันนี้จะเป็นตัวกระเป๋า มีลาเบล โอเค นี่จะเป็นอีกฝั่งนะครับผม จะเป็นตัวซิป ซิปไปแยกสัมภาระชัดเจน มีซองกันชื้นมาให้ ตัวเนี้ยผมซื้อมาจากออนไลน์เนาะ แล้วผมก็เอาไปประทับตาที่ช็อป นี่นี่ผมประทับตาที่ช็อปแล้ว นี่จะเป็นรายละเอียดการตั้งวิธีล็อก อันนี้ก็คู่มือ น่าจะ โอเค มาดูด้านในฝั่งนี้ครับ จะคล้ายๆกันนะ นี่จะคล้ายๆกัน เหมือนกันเลย ครับผม ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวกระเป๋าเดินทาง ตัวนี้จะเป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับผม ก็เป็นไซส์ที่ยกเอาขึ้นขึ้นเครื่องได้ ครับ ขอบคุณครับ